สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมพี่จ่าและก็อาจารย์เพชรนะครับ อาจารย์เพชรหมอปีนะครับ ก็อ่า พากันมาอ่าช่วยเก็บนะครับพามาช่วยเก็บไอ้เงาะนะครับ เงาะของอ่า ชาวบ้านที่ว่าเรามาอยู่ในสวนนะครับ เรามาอยู่ในสวนก็บังเอิญแกมาขึ้นเงาะนะครับ ปีนี้นี่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับอ่า แกบอกว่าจะทิ้งไว้ให้ติดต้นก็เสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออ่าก็มาขึ้นเลยนะครับ อายุหกสิบกว่าแล้วนะครับยังขึ้นต้นไม้แข็งแรงอยู่เลย นะก็อาจารย์เพชรก็มา มาช่วยเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะพาทุกคนไปดู อ่านายจารย์ นี่ <laughs> อาจารย์เพชรหน้าที่และอุทิศตนนะครับ อ่าไปไปดูกันทุกคน โอ้เยี่ยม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  นี่ครับทุกคน โลสิบห้าบาทนะครับ โลสิบห้าบาท ในพื้นที่ สงสารเจ้าสวนมากเลยนะครับ ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งเอง อ่า เป็นปีละครั้ง <laughs> แต่ราคายังตกอีกนะครับ เมื่อเก็บได้ผลผลิตนะครับ อ่าสงสารมาก นี่ผมก็มาช่วยเก็บนะครับ มาช่วยเก็บนี่ดูพี่น้อง สวยไหมครับ นี่ ก็มีอ่าลุงขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับอ่าแข็งแรงมาก แข็งแรงมากหกสิบกว่าแล้วนะครับหกสิบกว่าแล้วยังขึ้นต้นไม้ปลออยู่เลย <laughs> เหมาะเท่าไหร่นะเหมาะหกหก หกสิบเหมือนกัน เออยังแข็งแรงเลย
แก่แล้วนั่น
ฮะ
หกหกหกเจ็ด
หกเจ็ดแล้วเหรอ โอ้ แกบอกว่าหกเจ็ดแล้วดูยังอยู่บนต้นไม้อยู่เลย <laughs> นี่อาจารย์เพชรกินอย่างเดียวเลยอาจารย์เพชรนี่ อืม สวยนะครับพี่น้องนี่ ผมอยากให้ทุกคนอยู่แถวนี้มากเลยนะครับ มาเหมา เหมา เหมาของของเมาะแกนะครับ ปีนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ปีนี้นี่ อ่าแกก็เลย อ่ากะว่าจะเอาไปกินนะครับ นี่ โอ้ลงมาแล้ว นี่ครับทุกคน โอ้ย หล่นใจหัวแล้วสดๆจากต้นนะครับ ทุกคนสดๆจากต้นเลยนะครับหวานมากนะครับผมอยากจะบอกว่าหวานมากเลย นะครับ สดๆจากต้น นี่เป็นไง หวานฉ่ำไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปอกให้ทุกคนดูสักลูกหนึ่งนะครับ นี่บอกให้ดูสักลูกหนึ่ง นี่เนื้อขาวจั๊วเลยพี่น้องอ่าเป็นไง นะครับ ก็สงสารเจ้าสวนมากนะครับตอนที่ว่าเอาไปแบบนี้นะครับโลแค่ห้าบาทสิบบาทนะครับแต่พอไปแปรรูปเป็นเงาะกระป๋องนี่โอ้ยกระป๋องหนึ่งเกือบร้อยนะครับอ่านี่นะครับอยากให้อ่า เกษตรกรอยากให้เจ้าสวนนะครับอ่าได้มีรายได้บ้างนะครับอยากให้ไอ้ผลไม้นะครับอยากให้ผลไม้พื้นบ้านในพื้นที่นะครับอยากให้มีราคาสูงบ้างนะครับผมก็ ฝาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่านี่นะครับผมก็ตอนนี้ราคากี่บาทนะกี่บาทนะมั้ง สิบสี่บาทนะครับตอนนี้สิบสี่บาทนะครับหวานมากเลยนะครับพี่น้อง สดสดจากต้นธรรมชาติล้วนๆนะครับ อืม อร่อยฉ่ำมากเลย อร่อยมากแล้วก็กรอบพี่น้องกรอบ กรอบมากเลย อืมทุกคนดู ไม่ได้มาขโมยนะครับของของของเมาะของเมาะแกเองนะครับก็เรามาช่วยเก็บนะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนว่าเอ้ยทหารพรานไปอยู่ในพื้นที่ไปขโมยของเขาไหมไม่ใช่นะครับนี่เจ้าของสวนนั่งอยู่ <laughs> อืม ก็ผมกับอาจารย์เพชรมามาช่วยเก็บนะครับก็อ่ามีเบอยู่อยู่ด้านบนนะครับขึ้นไปเก็บ ขึ้นไปเก็บมานะครับก็สงสารนะครับสงสารเจ้าสวน นะครับเราก็ทำได้ อ่าเราก็ทำได้เฉพาะมาช่วยเก็บนะครับปรับราคาไม่ได้ก็ต้องฝาก หน่วยหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับอืม หวานมากนะครับอยากจะบอกว่าหวานมากเลย หวานไหมอาจารย์เพชรหวานไหม
หวาน
หวานเนาะ อืมดูทุกคน สวยมากเลยนะครับสวยกรอบ อ่าลงมาแล้วครับผม
แล้ว
หกสิบกว่าแล้วหกสิบเท่าไหร่นะเว
แข็งแล้วเนี่ย หกหกเจ็ดนะ
หกสิบเจ็ดแล้วโอ้ยังแข็งแรงยังยังแข็งแรงพี่น้องยังขึ้นต้นไม้ปลออยู่เลย
โอ้แก่แล้วนั่น
ไอ้ผมนี่ผมขึ้นไปนิดเดียวนี่คอลิ้นห้อยแล้วขึ้นไม่รอด <laughs> ดูแกขึ้นแล้วฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะไป
ฮะ
ฝั่งนู้นน่ะ
อืมเวเวลาจะเอา
โอ้ไม่เป็นไรไม่ไม่ขึ้นในหมดอ่ะเสียได้
อ๋อ อืม
โอ้นู่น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 
มาเอาละ
นู่นยังมีเยอะเลยนู่นอยู่ตรงนู้น
อืมเยอะเยอะเยอะ
โอ้ ยังมีเยอะเลยไม่ไม่เอาให้หมดอ่ะเดี๋ยวมัน
ก่อนไหม
<laughs> เดี๋ยวมัน
กินกินนี้กินพันนี้ที่ที่บ้านก็มีสี่ห้าต้นน่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันงอมเดี๋ยวเดี๋ยวมันงอมหมดเสียดาย
ที่บ้านติดบ้านนี่แหละ อืม
เสียดายงอมหมดเสียดาย
ประมาณ เดือนหนึ่งสุกนะเนาะ
อ๋อ
หวานนะเลย
อ๋อลองกองใช่ไหม
เรากองอืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เออยี่สิบวันยัง
ประมาณสองสามอาทิตย์ก็เริ่มตัดได้แล้ว
สุกสุกแล้วยัง
ครับใช่ครับ
ไม่เท่าไรทีนะ
ยังลองใช่ใช่ถ้าเก็บตอนนี้ยังเปรี้ยว
ยี่สิบวัน อืมเปรี้ยวเลย
ยัง <laughs> ยังเปรี้ยวครับ
โอ้นี่เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วนะ
เออโอ้ดู
<laughs>
เออ จะกินมะพร้าวอ่อนขึ้นนั่นนั่นนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
นั่น
อืมอาจารย์เพชรอาจารย์เพชรอิ่มแล้ว
<laughs> เวลาอยากกินอาจารย์เพชรกินเองนะ <laughs> สบายเลยไม่ต้องไว้
ลองกองลองกองก็ใกล้จะถูกแล้วนะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วยังเขียวเขียวอยู่เลยแต่ว่าสัก
กองกองกองตรงเพลงปลูกประมาณสี่ร้อยต้น
สักครึ่งเดือนก็น่าจะผ่านแล้ว
อืมเป็นลูกอ่ะ
ของของแม่เองใช่ไหมครับ
อืมความแข็งเนี่ย
อ๋อ อ๋อ สี่ร้อยต้นนี่เยอะอยู่นะ
อ๋อเยอะนะ เก็บไม่หมดเลย
ครับ
แต่ราคาอยู่แบบนี้
โอ้ราคาอยู่แบบนี้นี่ไม่ค่อยอยากจะเก็บเลย
อืม <laughs>
<laughs> ลองกองโลละสิบบาทสิบบาทนี่ต่อไปนี่พอถูกพร้อมกันน่าจะลดอีกอ่ะ
อืม
เออน่าจะเหลือสักสี่บาทห้าบาทอ่ะดูแล้วอ่ะ
อืม เจ้าของตรงได้ได้สามบาทอะกิโลนึง
ครับ
ให้ลูกน้อง สี่ห้าบาท
<laughs>
จะคืน
อร่อยไหมอาจารย์เพชร
<laughs> เออ
โอ้ แล้วใบไม่ขึ้นให้หมดอ่ะเสียดาย
ฮะ
ยังยุนู่น
นั่นเยอะ
นู่นนู่น นี่ผม
เอาล่ะ
ผมดูแบบห่างๆผมคิดว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
โอ้แต่ผมมาดูแบบนี้นี่เยอะอยู่นี่โอ้ด้านบนนู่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 นฝั่งนู้นก็
เยอะเยอะเยอะ อืม
นู่นเต็มเลยอ่ะ ได้อีกประมาณสองกระสอบ
อืมได้ได้ได้
เออ อีกสองกระสอบนี้ได้แน่นอนนี่เบอร์ใบขึ้นเท่าแต่ซีกนี้เอง
อืม เออแค่นี้
เออใช่ อ่า ยังเหลืออีกเยอะฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ยังไม่เก็บ ไม่ให้อาจารย์เพชรแบกให้อาจารย์เพชรแข็งแรงแบ
อืม
อืม
มังคุดก็ไม่มีหมดแล้ว
อาจารย์เพชรจะแบกให้ไม่ยอมไม่แบก <laughs> โอเคนะครับโอเคนะครับเบโชคดีนะครับ
มีแต่ตรงนี้ ครับครับครับ
มีอะไรช่วยก็บอกได้เลยนะมอนะมีอะไรช่วยก็บอกได้เลย ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอาจารย์เพชรอิ่มแล้ว <laughs> มีอะไรช่วยก็บอกได้
เวลาอยากกินอะไรก็เอาเอานะ
ครับผมครับขอบคุณครับ อ่าแกบอกว่าเวลาจะกินอะไรก็เอาเลยเอาได้เลยอ่า มีเงาะมีลองกองมังคุดอ่าอะไรประมาณนี้นะครับในสวนนี้ นะครับนี่ก็ต้นมังคุดนะครับนี่ต้นทุเรียนลองกองเป็นสวนผลไม้อะนะครับพี่น้องอ่า สวนผลไม้เสร็จแล้วก็แกก็มาเก็บมาเก็บเงาะเก็บอะไรปีนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับก็ แกก็สั่งตั้งไว้ ใจดีนะครับใจดีชาวบ้านแถวนี้ใจดี ก็ ช่วยเก็บ ผลไม้ชาวบ้านนะครับก็สวนของแกนี่คือคืออยู่อยู่ที่ที่ว่าเรากางพยางกางเต็นท์อะไรอย่างอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องก็เสร็จแล้ว แกก็มาตอนเช้ามามากับเมาะเมาะนี่ก็เรียกเป็นภาษาวีเมาะนี่ก็คือแม่นะครับเมาะหรือแม่อ่าประมาณนั้นอ่าก็คือแม่อ่าแบอ่าคำว่าแบนี่คือแทนแทน อ่าแทนผู้ชายนะครับคำว่าแบนี่คือแทนผู้ชาย นะครับอ่านะครับอ่าคนที่ว่า อาวุโส คนที่ว่าเริ่มเก๋แล้วนะครับแทนคำว่าปจินะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ตอนเช้านะครับตอนเช้าเกก็มานะครับพี่น้องเกก็มาอ่ามาเก็บผลไม้มาขึ้นผลไม้นะครับอ่าเราก็อ่าเป็นทหารของอ่าพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับเป็นทหารของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วก็เห็นแกขึ้นไปอ่าขึ้นไปเก็บเราก็ทนดูไม่ได้สองคุณอาจารย์เพชรเมื่อกี้นะครับก็ช่วยกันช่วยกันเก็บได้กระสอบหนึ่งนะครับอ่าช่วยกันเก็บเมาะแกก้มๆเงยๆสงสารแกนะครับอ่าอ่าคนแก่ๆนะครับหกสิบกว่าทั้งสองนะครับไอ้คนหนึ่งหกสิบคนหนึ่งหกสิบเจ็ดอ่าแบแกหกสิบเจ็ดแล้วแต่ว่ายังแข็งแรงยังขึ้นต้นไม้ปออยู่เลยนะครับก็ใจดีนะครับใจดีมากใจดีมากนะครับ ก็เราก็มาช่วยเก็บช่วยเก็บเงาะช่วยเก็บอ่าอะไรอย่างเนี้ยนะครับก็อ่าเก็บได้กระสอบหนึ่งนะครับแกบอกไว้เอาเลยเอาเลยเอาเท่าไหร่เอาเลยอืมไอเรานี่เกรงใจนะครับอ่าก็ไอไอเกรงใจก็เกรงใจไอส่วนหนึ่งก็ อ่ากินอิ่มแล้วเหมือนกันนะครับกินอิ่มแล้วอาจารย์เพชรก็ได้ไปหลายช่อแล้วนะครับแล้วก็เราอยู่ในสวนนี่คือเรากินได้ทุกวันนะครับอ่าก่อนจะไปแกบอกว่าเอาเลยจะเอาอะไรเอาเลยไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจเลยจะเอาเงาะเอาลองกองอะไรเอาได้เลย นะครับใจดีนะครับชาวบ้านที่นี่ใจดีเหมือนกับที่ผมเคยบอกกับทุกคนนะครับอ่า ผมเคยบอกกับทุกคนว่าคนดีมีเยอะในพื้นที่นะครับคนดีมีเยอะมากนะครับคนไม่ดีแค่ส่วนเดียวเองนะครับและก็ทำให้คนภายนอกมองว่าในพื้นที่สามจังหวัดนี่คือมันรุนแรงนะครับในพื้นที่สามจังหวัดรุนแรงคืออมองในภาพรวมแล้วมันน่ากลัวอันที่จริงแล้วนี่คือไอ้คนกลุ่มนี้คนกลุ่มน้อยเนี่ยมันทำให้ภาพรวมมันน่ากลัวนะครับ พี่น้องเข้าใจคำว่า ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นหมดทั้งเข่งไหมครับอ่านั่นแค่ตัวเดียวนะครับแต่คือมันเหม็นหมดทั้งเข่งนะครับพี่น้องอืม อะไรอาจารย์
ฝากสตอมาให้ครับ
โอ้ใครฝากไหมอ่ะ
บ้านไปซิงฝากสตอ้โดมาให้
โอ โอ้ฝากสตอดองมาให้นะครับโอ้นี่เห็นไหมพี่น้องอ่าใจดีนะครับใจดีมากคนแถวนี้ก็ใจดีนะครับอ่าคือไอ้คนกลุ่มน้อยแค่นั้นเองนะครับที่ว่าทำให้ภาพลักษณ์มันมันมองออกไปแล้วมันมองไม่ดีนะครับอ่าส่วนมากนี่คือเขาจะใจดีนะครับผมก็เข้าไปพูดคุยเข้าไปอะไรอย่างเนี้ยนะครับแกใจดีนะครับใจดีมากเหมือนกับอ่าพี่น้องชาวบ้านอ่าทั่วไปเหมือนแถวบ้านเรานะครับอ่านี่คือคนในพื้นที่นี่คือเขาอ่าไม่ได้คิดอคติไม่ได้อะไรเลยนะครับคือถ้าคนที่ว่าเขาไม่ได้โดนเป่าหูไม่ได้โดนปั่นมาเขาจะไม่กลัวกับทหารนะครับ แต่คนที่ว่าโดนเป่าหูโดนปั่นมานะครับเมื่อเห็นทหารแล้วคือจะเดินหนีเดินห่างออกไปนะครับเขากลัวเพราะว่าคนพวกนี้นะครับกลุ่มกระบวนการมันไปปั่น ไปปั่นไปเป่าหูมาว่าอย่าเข้าไปใกล้ทหารอย่าไปคุยด้วยมันน่ากลัวมันโหดร้ายเออมันเจอทหารเออมันเจอชาวบ้านนี่คือบ้านใครเข้าบ้านใครนี่ปล้นบ้านนั้นอ่าคือเจอลูกสาวใครนี่ลากลูกสาวบ้านนั้นเออมันฆ่าทิ้งอะไรอย่างเนี้ยคือมันมันไปเป่าหูแบบนั้นนะนะครับพี่น้องอ่าเสร็จแล้วชาวบ้านก็คนที่ว่าเขา อ่า คนที่ว่าเขาไม่รู้ต้นสายปลายเหตุบางคนหูเบาเขาก็เชื่อนะครับเมื่อเขาเชื่อปุ๊บทีนี้นี่คือกลายเป็นว่าบานปลายเลยนะครับแต่บางคนเขาก็ฉลาดนะครับบางคนนี่คือเขาเห็นทหารแล้วนะครับคือเขาไม่เชื่อตามที่ว่า ตามที่ว่ากลุ่มกระบวนการมันมาปั่นมาเป่าหูนะครับเพราะว่าคือเขาบางคนเหมือนกับตัวผมเนี่ยผม จะเชื่ออะไรสักอย่างผมต้องเห็นก่อนผมต้องพิสูจน์ได้ก่อนอถึงผมจะเชื่อนะครับไม่ใช่ไปเชื่อคนนู้นพูดอย่างนู้นมาเอาเราเชื่อคนนี้พูดอย่างนี้มาเราเชื่อมันไม่ใช่นะครับถ้าแบบนั้นนี่เขาเรียกว่าโดนจูงจมูกแล้วนะครับอ่านี่คืออ่าเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คือคนแถวนี้บางคนเขาก็เขาก็ไม่เชื่อเขาก็เฉยๆนะครับถ้ามีคนมาเป่าหูคนมาบอกอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็เออเออออแต่ว่าคือจะจะอ่าจะบังคับจิตใจให้เขาไปเชื่อตามตามคำพูดของเขานี่ก็ไม่มันมันไอ้นั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนดีเยอะนะครับพี่น้องคนดีเยอะในพื้นที่นี่อ่าอ่าอย่าไปเหมารวมหมดทุกคนนะครับเพราะว่าศาสนาอิสลามนะครับอ่าศาสนาอิสลามนี่คือ คำสอนเขาก็มาดีนะครับพี่น้องคำสอนเขาก็มาดีถ้าคัมภีร์เล่มไหนที่ยังไม่บิดเบือนนะครับเขาสอนมาดีเหมือนเหมือนกับศาสนาทั่วไปนะครับศาสนาพุทธคริสต์อ่าอินดูอะไรต่างๆนะครับเขาก็สอนมาดีแต่อ่าบาง บางเล่มที่โดนบิดเบือนมาแล้วนะครับสอนให้เกลียดชังคนต่างศาสนานะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า ภาคใต้ตอนบนนี่คือ ไม่เหมือนกับด้านล่างนี้แน่นอนนะครับไม่เหมือนกับด้านล่างนี้แน่นอนคือมันคนละอย่างกันนะครับด้านล่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียจะหมดหมดทุกทุกอย่างไม่ใช่นะครับเพราะว่าในคัมภีร์เหมือนกับที่ผมบอกว่าบางหมู่บ้านเองนะครับบางหมู่บ้านที่ว่าคนพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็จัดเป็นบ้านจัดตั้งนะครับมันก็เอาคำสอนที่บิดเบือนมานะครับมาปล่อยให้ชาวบ้านมาสอนให้ชาวบ้านมาเป่าให้ชาวบ้านทุกวันทุกวันทุกวันก็กลับกลายเป็นว่าเกิดความเกลียดชังคนต่างศาสนาขึ้นมาทันทีนะครับนี่นะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับไปโรงเรียนแดงต่างนะครับครูสอนศาสนาครูสอนโรงเรียนไตรกานะครับบ่มเพาะเด็กพวกนี้ขึ้นมานะครับสอนให้เกลียด สอนให้เกลียดชัง คนต่างศาสนาสอนให้เกลียดชัง ชาติบ้านเมืองสอนให้เกิดความแบ่งแยกนะครับนี่มันเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับในพื้นที่เพราะฉะนั้นนี่คือ การแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาก็พูดถึงนี่คือ ในโรงเรียนนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ในโรงเรียนก็สำคัญเพราะว่า คือ ทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนะครับถ้าควบคุมตรงนี้อยู่นะครับ ควบคุมตรงนี้อยู่นี่ก็คือสามารถที่ว่า สามารถที่ว่าแก้ คลี่คลายปัญหาตรงนี้ได้บ้างนะครับเอาหลักสูตรเอาอะไรลงมานะครับ ผมนี่คือเหมือนกับ ด้านบนหรือว่าทั่วประเทศนะครับที่มันถอด วิชาประวัติศาสตร์ออกนะครับพี่น้อง ถอดวิชาประวัติศาสตร์ออกที่จริงมันไม่ได้ไปหนักหัวของใครทีนะครับมีมีวิชาประวัติศาสตร์ เป็นการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนนะครับมันดีมันได้รู้รากเหง้าได้รู้ที่ไปที่มาของประเทศชาติตัวเองได้รู้ประวัติศาสตร์นะครับแต่นี่มันถอดออกมาปุ๊บก็กลายเป็นคนตาบอดเลยมืดบอดเลยไม่รู้ว่ารากเหง้าของตัวเองมาแบบไหนบรรพบุรุษของตัวเองเคยทำอะไรมาบ้างไม่รู้นะครับนี่เขาเรียกว่าทำลายนะครับแบบนี้คือไม่ประสงค์ดีแน่นอนนะครับ ไม่ประสงค์ดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองแน่นอนไปถอด เอาวิชาประวัติศาสตร์ถอดหัวใจหลักของประเทศชาติออกซะ พี่น้องลองคิดดูนะครับก็เรื่องนี้นะครับผมวิงวอนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้เอาวิชาประวัติศาสตร์เข้าไปบรรจุเป็นการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่า มีอีกหลายคนนะครับที่คิดเหมือนผมที่สนับสนุนให้เอาวิชาประวัติศาสตร์เข้าไปอยู่ในการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ผมคิดว่าคือคนที่ไม่เห็นด้วยนี่คือน้อยมากนะครับน้อยมากแต่คือคุณทำอะไรแบบว่า ทำอะไรก็ทำแบบว่าไม่ได้ถามไม่ได้ถามอ่าไม่ได้ถามใครเลยนะครับพี่น้องทั่วประเทศเขาไม่ยอมทีนะครับที่ว่าเอาวิชาประวัติศาสตร์ออกจาก การเรียนการสอนของเด็กนักเรียนนะครับ ผมอยากให้เอาวิชานี้บรรจุเข้าไปใหม่นะครับ ก็เหมือนกับในพื้นที่สามจังหวัดนะครับถ้าควบคุมวิชาควบคุม บุคลากรครูให้ ไปในแบบแผนที่ว่าวางตั้งไว้นี่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กนี่ไม่บานปลายแน่นอนนะครับแต่นี่ยังแอบสอนแอบฝึกอยู่เลยในในพื้นที่นะครับก็วิงวอนชาวบ้านด้วยนะครับชาวบ้านในพื้นที่ฝากเป็นหูเป็นตากันด้วยนะครับลูกหลานของท่านนะครับอ่าลูกหลานของท่านนะครับที่ว่าเข้าไปเรียนเข้าไป รับความรู้ที่ว่าเขาสอนมาในทางผิดๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ท่านยังยอมเหรอที่ว่าให้ลูกให้ลูกหลานของท่านไปในทางที่ผิดๆนะครับเมื่อจบการเรียนการสอนมาปุ๊บจับปืนขึ้นภูเขามาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐปะทะกันแล้วตาย คุณต้องการแบบนั้นเหรอครับ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตา ช่วยกันดูแลหมู่บ้านช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเราเพื่อให้เกิดความสงบสุขนะครับผมเชื่อว่า ไม่มีศาสนาไหนสอนให้คนเป็นคนชั่วนะครับมีแต่เขาสอนให้คนเป็นคนดีก็เหมือนกับที่เบกับเมาะเมื่อกี้ที่ว่าเข้ามา เก็บ ผลไม้ที่สวนเมื่อกี้ดีมากนะครับดีมากใจดีแกยิ้มแย้มแจ่มใสใจดีมากไม่มีท่าทีระแวงไม่มีท่าทีแบบ กระด้างกระเดื่องไม่มีท่าทีแบบอ่าคือยังไงพี่น้องแบบเกลียดชังเลยนะครับไม่มีนะครับอ่าผมดูคนออกนะครับออกมาจากจิตใจด้วยนะครับแกใจดีนะครับใจดีมาก ก่อนที่จะออกไปก็บอกว่าให้กินเลยอ่าอ่าอยากจะกินผลไม้ตรงไหนอยากจะกินลองกองเงาะมังคุดต่างๆเอาได้เลยกินได้เลยเป็นสวนของแบเองนี่นะครับเขาออกมาจากใจล้วนๆนะครับก็มีคนดีอีกเยอะนะครับในพื้นที่เพราะฉะนั้นนี่คือช่วยกันนะครับพี่น้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลบ้านเมืองเพื่อให้คนดีของเราได้อยู่ในพื้นที่ได้ด้วยนะครับ อย่าให้เขาโดนรังแกนะครับ เพราะว่าลำพังเท่าแต่เจ้าหน้าที่รัฐบางทีอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับเดินเข้าในหมู่บ้านแล้วเราก็จำเป็นต้องเดินออกมากลับหน่วยกลับฐานนะครับ เสร็จแล้วที่เหลือเขาก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าบ้านเขาก็อยู่ในหมู่บ้านเขาจะหนีไปไหนไม่ได้นะครับเขาต้องอยู่ในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นนะครับถ้าพี่น้อง ทุกคนนะครับไปในไปในทางเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ไม่มีใครนะครับสามารถมาปองร้ายมาทำร้ายพวกเราได้นะครับยกตัวอย่างเหมือนกับไม้ไผ่กอหนึ่งไม้ไผ่ต้นหนึ่งนะครับไม้ไผ่ต้นหนึ่งนะครับเมื่อพายุมาน้ำท่วมนะครับ น้ำก็พาไปนะครับแค่ต้นเดียวนะครับล้มนะครับแต่ถ้าอยู่เป็นกอนะครับน้ำมาแรงแค่ไหนก็ไม่ไปนะครับถ้าไปก็ไปตั้งกอเลยนะครับก็ไปรวมไปกองกันอยู่ตั้งกอแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือมันบ่งบอกถึงความอ่าเป็น เป็นกลมก้อนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับอ่าอ่าอ่าเห็นถึงความกลมเกลียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออยากให้เหมือนกับอ่าไม้ไผ่เป็นกอนะครับอ่าเอาพลามาฟันนี่โอ้ฟันกี่ทีกี่ทีก็ไม่หักนะครับเพราะมันอยู่เป็นกอนะครับแต่ถ้าอยู่ต้นเดียวนี่ฟัน ทีเดียวก็ขาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือต้องรักต้องสามัคคีกันนะครับพี่น้องอ่าก็ฝากพี่น้องในพื้นที่สามจังหวัดด้วยนะครับก็ช่วยกันนะครับช่วยกันดูแลบ้านดูแลเมืองของเราอย่าให้คนที่ไม่หวังดีอย่าให้คนที่ว่ามีแต่ผลประโยชน์เข้ามาทำลายนะครับทำลายบ้านเมืองของเรา เพื่อให้มันเกิดความวุ่นวายนะครับไม่ไม่มีความสงบสุขในพื้นที่นะครับอ่าคือส่วนตัวผมแล้วนี่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมอยากให้ พื้นที่นะครับอยากให้พื้นที่อยากให้อ่าในหมู่บ้านมีแต่ความสุขนะครับอยากให้ชาวบ้านอ่าอยู่กันแบบมีความสุขนะครับจากใจจริงเลยนะครับผมอ่าเพราะว่าพี่น้องทุกคนนี่ก็เป็นคนไทยนะครับถือบัตรประชาชนเป็นคนไทยมีเลขสิบสามหลักเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ช่วยกันนะครับพี่น้องช่วยกันนะครับและก็ลูกหลานของท่านนะครับคนไหนที่คิดผิดไปแล้วนะครับที่คิดผิดไปแล้วจับปืนขึ้นป่าขึ้นเขานะครับบอกให้กลับมานะครับกลับมาได้นะครับทางหน่วยงานรัฐนะครับยินดีที่จะให้โอกาสนะครับ ถ้าท่านไม่อยากสูญเสียเขาไปแบบถาวรนะครับก็บอกกลับมานะครับกลับมาเรายังเป็นคนไทยด้วยกันนะครับหันหันหน้ากลับมาคุยกันนะครับ เรายังไปกันได้นะครับไม่มีใครที่ไม่เคยผิดนะครับเหมือนกับที่ผมบอกว่าสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับนับภาษาอะไรกับคุณสองเท้านะครับเรา ย่อมผิดย่อมผิดกันได้นะครับแต่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้นะครับก็แก้ไขได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคิดผิดแล้วนะครับคิดใหม่ได้กลับมานะครับหันหน้ามาพูดคุยกันนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่กับลูกกับเมียได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับมีลูกหลานที่ว่าไปอยู่ในทำนองนั้นนะครับบอกให้กลับมาได้เลยนะครับถ้าท่านยังรักลูกหลานของท่านอยู่นะครับก็บอกกลับมานะครับกลับมาอย่าไปตามอย่าไปตามอย่าไปฟังคนที่ไม่หวังดีนะครับท่านไม่ได้อะไรเลยนะครับอ่าไม่ได้อะไรเลยมาช่วยกันพัฒนาดูแลประเทศชาติกันดีกว่านะครับเพื่อให้เกิดความสงบสุขนะครับอย่าให้ คนไม่ดีมาเป่าหัวเป่าหูได้นะครับมากล่อมได้นะครับ เรามีความคิดเป็นอิสระของตัวเองนะครับ อยู่ในพื้นที่นะครับและก็รัฐนะครับทางหน่วยงานรัฐไม่เคยมี <coughs> ไม่เคยมีท่าทีอะไรนะครับไม่เคยมีท่าทีที่ว่าจะไปกดไปขี่ไปข่มเหงอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า อ่าการทำทางด้านศาสนกิจทางด้านศาสนานะครับ ก็อ่าละหมาดแรงต่างก็ไม่มีใครห้ามนะครับอ่าไปเมกกะไปอ่าอ่าแสวงบุญนะครับอ่าก็มีอ่ามีงบประมาณรัฐจัดสรรให้อ่าแต่ละปีแต่ละปีไปนะครับอ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าศาสนาไหนนะครับ หน่วยงานรัฐคอยสนับสนุนหมดนะครับ ไม่มีที่ว่าอ่ามาเที่ยวกดขี่ข่มเหงแรงต่างตามที่ว่าอ่าฝ่ายตรงข้ามตามที่ว่าขบวนการ บี อาร์ เอ็น มันพูดให้ฟังนะครับ มันไม่ใช่เลยนะครับคนละเรื่องกันนะครับท่านลงไปหาข้อมูลดูนะครับ ก่อนที่จะเชื่ออะไรแบบผิดๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับ พูดสาวราวเรื่องพูดแล้วมันไปยาวนะครับ ผมก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปดีกว่านะครับ ผมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ